สวัสดีครับพี่น้องครับคลิปนี้มาเบิ่งควายทองครับ กับวัวเล่มันตัวหนึ่งครับพี่น้องครับ มาเบิ่งควายทองกันก่อนครับ แม่นี่วันที่ยี่สิบเก้าครบสิบเดือนเต็มครับสมกับพ่อบิ๊กอุบลครับ ใครสนใจครับพี่น้องครับ ควายเชื่องเชื่องครับอ่างใหญ่ๆครับ ลูกในท้องโตใหญ่ๆครับใกล้สิได้รุ่นแล้วครับ วันที่เก้าครบ สิบเดือนเต็มครับกินยาคำใหญ่ๆครับพี่น้องครับนิสัยเชื่องครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ก็เลี้ยงได้ครับควายตัวนี้หูแห้งครับ ขึ้นขี่ก็ได้พุ่นนะครับตัวนี้ครับแต่ว่าบ่ทันได้ขี่เพิ่นครับให้เพิ่นออกลูกซะก่อนครับ สูงร้อยสามสิบครับตัวนี้ครับ หนังหนาครับเดือมดีปานยังครับแข้งขาใหญ่ครับ บ่าวตึงเปิดไว้ครับสามหมื่นห้าครับส่งฟรีสองร้อยโลไปเลยครับคลิปนี้ครับส่งฟรีสองร้อยโลไปเลยครับ อยู่นี่เพิ่นบ่ได้นอนน้ำนะครับที่โตนเพิ่นครับ ไผกำลังมองหาควายครับควายทองครับเลี้ยงอีกบ่โดนครับ ออกแท้แน่นอนครับ ควายกำลังจะคลอดแล้วครับควายทองแก่ๆครับ สมพอบีกุบลครับสายเลือดดีครับ นิสัยดีครับ สามหมื่นห้าครับส่งฟรีสองร้อยโลไปเลยครับ ใครเห็นคลิปนี้แล้วก็โทรหา แอดไลน์หาบ่าวตึงก็ได้ครับเบอร์โทรกับเบอร์ไลน์นะครับเด้อแอดไลน์มาคุยกับบ่าวตึงได้ครับ บอกซื้อที่อยู่มาครับเก็บเงินปลายทางเลยครับพี่น้องครับ ใครสนใจครับสมกับพอปีกุบลครับ เชื่องแห้งครับตัวนี้ครับ กินยากินเฟื่องบ่อเลือกครับ น่าสนใจครับควายหูหูแนวนี้ครับบ่ควรพลาดครับพี่น้องครับใครต้องการควายไปเลี้ยงครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ก็เลี้ยงได้ครับตัวนี้ครับนิสัยดีครับ นี่ครับพอบีกุบลครับ วันที่สิบเก้าครบสิบเดือนเต็มครับ โอ้กินยาดีแห้งครับ ครับใหญ่ใหญ่ๆเลยครับนี่ครับ โอ้ยครับตอนซ่อนครับ รีบตัดสินใจด่วนนะครับเด้อสามหมื่นหาครับส่งฟรีสองร้อยโลครับควายทองครับควายทองครับ ควายทองนิสัยได้ดีแนวนี้ครับ หายากครับพี่น้องครับจูงก็ง่ายครับ พัดก็เป็นครับ จูงง่ายครับตัวนี้ครับ ดังบ่แข็งครับ พี่น้องสนใจก็โทรหาบ่าวตึงได้ครับลูกตัวใหญ่ๆครับตัวทองเบิ่งแล้วครับสนใจโทรมาครับ ไปเบิ่งงัวทองอีกตัวหนึ่งครับนะครับไปเบิ่งงัวทองครับวันนี้ครับ ตัวนี้เป็นเล่มั่นครับพี่น้องครับถ่ายสูงร้อยสามสิบสองผลนะครับตัวนี้ครับ ลูกสองในทองครับประมาณนี้ครับ สมกับพ่อช็อกโกแลตมาครับได้เจ็ดเดือนเลยแล้วครับเจ็ดเดือนนิดๆแล้วครับผมสมซอกพอพอช็อกโกแลตครับ นี่ครับพอช็อกโกแลตครับ เป็นเล่มั่นครับตัวนี้ครับ หนังหนาดีครับสดดีครับ ตอนนี้เพิ่นท้องใหญ่แล้วนะครับตัวนี้เป็นภาพเก่าครับคลิปเก่าครับตอนนี้เพิ่นอ้วนแล้วครับ เงาหางใหญ่ครับเพศดำครับ หยิบเล็บขอเท่างามสีดีครับเหลี่ยมยุบๆแล้วครับตอนนี้ครับ กินแต่ห้ำกับเฟื่องครับตอนนี้ครับท้องใหญ่แล้วครับ ลูกก็ใหญ่แล้วครับพี่น้องครับใครสนใจครับ เปิดไว้สองหมื่นหกตัวนี้ครับสองหมื่นหกส่งฟรีสองร้อยโลคือกันครับจัดไปเลยครับโปรโมชั่นค่ำคืนนี้ครับ ใครเห็นคลิปนี้ครับกะแอดไลน์หาบ่าวตึงได้ครับหรือโทรหาก็ได้ครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับเด้อ หรือใครอยากทักเฟซมากกับตึงบาร์เบอร์ครับรับผสมง่วงงามครับ ส่งฟรีสองร้อยโลไปเลยครับอุ้ยราคานี่ครับจักสิว่าจังไดล่ะครับสองหมื่นหกส่งฟรีสองร้อยโลครับ งัวทองครับ สองหมื่นหกครับพี่น้องครับ เลี้ยงอีกบ่โดนครับตัวนี้ครับ นิสัยดีครับเชื่องดีครับ ตอนนี้เพิ่นอ้วนแล้วครับ อ้วนแล้วท้องใหญ่แล้วครับตอนนี้ครับ สนใจก็โทรหาบ่าวตึงได้ครับโอ้ครับถึกแดดแห่งเหลื่อมครับ งัวเป็นตะเลี่ยงครับหรือไผบ่อยากเอาออกล่ามครับเอาขังคอกก็ได้ครับเพิ่นมักมักอยู่ครับขังคอกครับหรืออยากเอาไปล่ามเล็บหญ้าครับ เล็บหญ้าดีครับตัวนี้ครับเล็บหญ้าดีแห้งครับ สนใจโทรมาเลยครับพี่น้องครับโอ้ตื่นแมวครับพี่น้องครับ ตื่นแมวแมวโดดลงมา ผมก็ตื่นขึ้นกันครับเอาสนใจโทรมาเด้อครับเด้อค่ำคืนนี้ครับเห็นคลิปนี้แล้วครับ สองหมื่นหกส่งฟรีสองร้อยโลครับงัวประกันทองเจ็ดเดือนกว่าครับ สวัสดีครับผม